สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูมื้อเช้าของเราก็จะเป็นพะแนงหมูนะคะ นะคะ มีพะแนงหมูค่ะ แล้วก็มีปลาเนื้ออ่อนนะคะ ทอดกรอบค่ะเพื่อนๆ หนึ่งจานนะคะ แล้วก็ตามด้วยแกงจืดนะคะ เยื่อไผ่ใส่เต้าหู้นะคะ ฟองเต้าหู้นะคะ แล้วก็พริกน้ำปลาของเรานะคะ ทานคู่กับปลาเนื้ออ่อนค่ะ เพื่อนๆ มื้อเช้าของเราง่ายๆนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันเลย เมนูบ้านๆนะคะ ส่วนปลาเนื้ออ่อนของเรานะคะ ก็ทอดแบบกรอบๆนะคะ กรอบประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ ปลาเนื้ออ่อนของเรานะคะ นี่เลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ โอเค คลิปนี้เท่านี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ